18 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 9 นาฬิกาครับวันนี้อยู่กันที่วัดเขาดิน สันติธรรม ตำบลหนองมะโมง อำเภอ หนองมะโมง จังหวัดชัยนาทครับ วันนี้คณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาล ข้าราชการพนักงานและก็ลูกจ้างของเทศบาลตำบลหนองมะโมง ก็ร่วมพิธี บวงสรวงแขวนฆ้องใหญ่ มหาชัยมงคลใบที่ 8 ของจังหวัดชัยนาทครับ ก็มีประธานฝ่ายสงฆ์คือ พระครูสุนทร ชัยโสภิตเจ้าคณะอำเภอหนองมะโมงและ รองประธานฝ่ายสงฆ์ คือ พระครูอุดมชัยกิจหรือ หลวงพ่อบุญเกิด ปันทิโตเจ้าอาวาส วัดเขาดินสันติธรรมครับ ทั้งนี้ก็มีคณะสงฆ์นะครับเข้าร่วมด้วยนะครับ แล้วก็มี ประธานฝ่ายฆราวาสคือ นางลัดดาชื่นชูใจ นายอำเภอหนองมะโมง พร้อม หัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ กำนันผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการวัดเขาดินสันติธรรม กลุ่มชัยนาทสร้างสรรค์ แล้วก็ พุทธศาสนิกชนในพื้นที่ครับร่วมพิธีบวงสรวง แขวนฆ้องใหญ่ มหาชัยมงคล ใบที่ 8 ของจังหวัดชัยนาทครับ ซึ่ง มี ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางขนาด 5 เมตรจำนวน 1 ใบ น้ำหนักก็ประมาณ 1,000 กิโลกรัมครับหรือ 1 ตัน แล้วก็ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 2 เมตร จำนวน 2 ใบน้ำหนักก็ประมาณ 250 กิโลกรัม ปัจจัยที่สร้างมาจาก กลุ่มชัยนาทสร้างสรรค์ครับ สำหรับกลุ่มชัยนาทสร้างสรรค์นะครับเป็นกลุ่มที่จัดตั้งขึ้นผ่านทาง ระบบ สังคมออนไลน์นะครับเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน พ.ศ. 2559 ซึ่งเป็นกลุ่มคนของจังหวัดชัยนาทนะครับที่ไป ประกอบอาชีพตาม ภูมิภาคต่างๆของประเทศไทยนะครับ ซึ่งมีความสำนึกรักบ้านเกิด ทางกลุ่มจึงริเริ่มนะครับมีความคิดสร้างสรรค์ เพื่อเป็นสาธารณประโยชน์ต่อสังคมนะครับซึ่ง การรวมกลุ่ม ในหลายๆครั้งที่ผ่านมานะครับทางกลุ่มเขาก็ได้ เล็งเห็นถึงสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนานะครับ ซึ่ง สิ่งที่ทำให้เกิดความรักและความสามัคคีของ คนในชุมชนนะครับ ซึ่งทางกลุ่มก็ได้จัดสร้าง ฆ้องใหญ่ขึ้นเพื่อเป็น ถาวรวัตถุ ถวายเป็น พุทธบูชานะครับ เพื่อให้เกิด สิริมงคลแก่สมาชิกในกลุ่ม โดยได้รับเงินบริจาค จากแรงศรัทธาของสมาชิกในกลุ่ม จน สามารถรวบรวมปัจจัยในการ สร้างฆ้องใหญ่ ซึ่งมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 5 เมตร จัดว่าเป็นฆ้องที่มีขนาด ใหญ่เป็น อันดับที่ 3 ของประเทศไทยครับ สำหรับการจัด สร้างครั้งแรกนะครับ ได้ สร้างถวายณ วัดโคกแจง ตำบล วัดโคก อำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาท ครั้งที่สองได้จัดสร้างถวายณวัดโพงาม ตำบลดอนกลำ อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาทครับ ครั้งที่สามได้จัดสร้างถวายณ วัดโคกดอกไม้ ตำบลดงคอนอำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาทครับ ครั้งที่สี่ได้จัดสร้างถวายณวัดทรงเสวย ตำบลหนองน้อยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทครับ ครั้งที่ห้า ได้ จัดสร้างถวายณวัดเขาราวเทียนทอง ตำบลเนินขาม อำเภอเนินขาม จังหวัดชัยนาทครับ ครั้งที่6ได้ สร้างถวายณวัด ศรีนวลตำบลบ้านเสี้ยนอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทครับ ครั้งที่7ได้ สร้างถวายณวัดสแก ตำบลโพนางดำตก อำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทครับ และครั้งนี้เป็น ครั้งที่8นะครับครั้ง สุดท้ายนะครับก็คือได้สร้างถวายณวัดเขาดินสันติธรรม ตำบลหนองมะโมงอำเภอ หนองมะโมงจังหวัดชัยนาทครับ สำหรับการ ยกฆ้องนะครับ ก็ต้องใช้ รถเครนนะครับ ขนาด ใหญ่นะครับที่สามารถ ยกน้ำหนักได้50 ตันนะครับในการ ยกฆ้องขึ้นสู่ที่แขวนนะครับ งบประมาณนะครับที่ทางกลุ่มนะครับได้ รวบรวมปัจจัยนะครับที่นำมา สร้างฆ้องนะครับก็อยู่ประมาณ 100,000 บาทนะครับ ซึ่ง เท่าที่ ผมนะครับได้คุยกับทางกลุ่มนะครับ ทางกลุ่มก็มีแนวคิดว่าจะให้เป็น แลนด์มาร์คของจังหวัดชัยนาทนะครับสำหรับ ฆ้อง ที่มี ขนาด เส้นผ่านศูนย์กลาง 5 เมตรนะครับ ที่ได้สร้างถวายให้กับ แต่ละวัด ในแต่ละอำเภอของจังหวัดชัยนาท เพื่อจะ สร้างแรงดึงดูดให้กับพุทธศาสนิกชนและก็นักท่องเที่ยวนะครับถ้ามาชัยนาทนะครับจะได้ ไป เที่ยวนะครับ ชมนะครับความสวยงาม และก็ความยิ่งใหญ่ของ ฆ้องที่ได้ สร้างถวายนะครับทั้ง 8 วัดนะครับแต่ทั้งกลุ่มบอกว่าจะทำจริงๆนั้นมีทั้งหมด 9 ฆ้องด้วยกันนะครับสำหรับฆ้องนะครับ ก็มีทางสรรคบุรีนี่ จำนวน 2 ฆ้องนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังฝากกด Subscribe กดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ